เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติสมบัติทอง
ไว้ชีวิตด้วยเถอะ
ถ้วยสมบัติทอง
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สายฟ้าฟาด
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้า
กิเลนน้อย
แต่ระเบิดได้
สหายอดทนไว้
กินเลยนำโชค ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง จัดการผู้ว่า กิเลนน้อย
สุดยอดไปเลย
กิเลนนำโชครักนิรันดร์
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ได้เลย ถ้าคือปลาปักเป้าเราก็ยิงแต่ระเบิดได้ กิเลนน้อยมาแล้ว กิเลนน้อย กิเลนนำโชคเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง จัดการให้ เงินทองไหลมา
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
สุดยอดไปเลย
ใครกล้ามาขวางข้า ใครกล้ามาขวางข้ารักนิรันดร์
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
จรวดไฟทะลุ
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ สายฟ้าฟาด
รักนิรันดร์
เจ้าร้ายกาจมาก Perfect
สุดยอดไปเลย
สมบัติอยู่ในมือ ใต้ล่าเป็นของข้า
Perfect
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่า
สุดยอดไปเลย
เปลือกหอยไข่มุก
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ถ้วยสมบัติทอง